เอาจริงดิ <coughs> คลิปล่าสุดนี้ยังไม่มีใครดูเลยเหรอ คลิปวิดีโอนี้แค่
คนนี้ส่วนตัวนะ
นั่นแต่
หรือใครจะมา
นี่สอนละเอียดเลยนะ
ถ้าคุณอยาก
มันเป็นเพราะหน้าปกนี่ ผมไม่รู้คลิปช็อตออกหรอก หน้าปกนี่ทำให้ผมดูแย่ แต่ไม่เป็นไร โอ้ คลิปนี้คนกดไลค์ 15 คนแล้วเหรอ เฮ้ย คลิปติดเหลืองเหรอ เห็นเรื่องเหลือง โอ้ นี่ไง มันติดเหลืองตรงไหน
Baby, you got something.
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เดี๋ยวมันนี่มันติดเหลืองอีก Baby, you can stop the doing no. เฮ้ย ฉันไม่นักแค่ the feel the home มา ถ้ามันไม่ละเอียดงั้นก็เอาใหม่ แต่แค่อย่าให้มันมีโฆษณาขึ้นมา แล้วผมก็จะไม่สอน CapCut อันนั้นละ ผมก็บอกใครดูไม่ทันก็ตามใจ ซึ่งคนจะมองง่ายๆเลยสัญลักษณ์นี้ มันจะมาจากแอปนี้แหละ ซึ่งคุณขโมยปลาผมไป ไม่ได้หมายถึงคุณนะ หมายถึงคนแบบ คน อ่ะ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ผมวาดเพื่ออันนี้เฉยๆ แต่อย่าไปไหนนะ ดูต่อก่อนได้ไหม โอเค ออก ขอออก ไม่ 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 ไม่
Let's find the missing number 7.
Play.
โอเค โอเค รีบๆ ด่วนเลย ก่อนมันจะสายเกินไป โอเค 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตอนนี้ อย่าเพิ่งตอนนี้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ แค่พนักงานผมกินอันนั้นเยอะเกินไป ปลาทู นี่อะ คือตรงปรับภาพ เราปรับภาพ 100 อันนี้มันก็จะเต็ม แต่ถ้าเราปรับภาพแค่นี้ เดี๋ยวคุณก็รู้เอง นี่คือปรับอะไรพวกเนี้ยน้อยๆ สอนทำ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมขอใช้ไมค์ โอ้ มันช่างน้อยซะเหลือเกิน มันน้อยเกิน เดี๋ยวเส้นนี้มัน นี่ ถ้าคุณเกลียดมัน พวกกันในพวกนี้ คุณไม่ต้องปรับอะไรไกลเลย ให้คุณไปกดตรงนี้ เนี่ย ตรงขนาด ขนาดนะ นี่คือหนึ่ง นี่ 24มันก็ใหญ่เกินไป เทียบจะเทียบไม่เข้าเลยถนัดสุดก็ประมาณ5นะ กำลังพอดีเลย ซึ่ง ถ้าคุณแบบ ทำแบบนี้วงกลมแบบนี้ ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าใครแบบอยากทำแบบนี้ก็ตามใจ คุณเห็นตรงที่ เฮ้ยคุณเห็น ตามจุดสีส้มตรงนี้ไหม นี่คือตรงย้อน มาหน่อย ย้อนจับหมดเลย นี่ วงกลมนกคุบ จะปรับให้น้อยลงหรือใหญ่เป็นวงรีก็ตามใจคุณ มา นี่ ดิดดิดดิด เฮ้ย ทำไม เฮ้ยโย่อย่าพึ่งตอนนี้นะ โอเค มา ต่อไปเส้นตรง แค่เอียงแบบนี้นิดนึงเอียงแบบนี้ เอียงแบบนี้เอ๊ะ ผมจะทำ stickman stickman ที่ตาแบบขีด มันง่ายดีเพราะมันเป็นสไตล์ของผม สไตล์ที่ มา เนี่ยวงกลมต่อไปก็เส้นแบบนี้ ซึ่ง โคตรเลยมันเอียง นี่ วันนี้มันถึงจะยากหน่อยแต่ไปทำแบบเดิมอ่ะดีละ ฉันคือโลก กรีน และมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งเส้นสุดท้าย ให้ไม่ท้ายสุดดีนี่คือเส้นสี่เหลี่ยม ซึ่งมันไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่ แต่มันอยู่ในเหลี่ยมของมันเอง และเส้นที่คุณต้องอึ้ง คือเส้นถูกสุดท้ายที่เราจะนำเสนอ เนี่ย ดีเปล่า คือตรงกันเป๊ะหมดเลย ถ้าเราไม่วัดมันก็จะออกมาเป็นแบบเฮ้ยเนี่ย เองก็วาดเพิ่มเติมไป แล้วก็เติมจมูก เสร็จสิ้น แต่ผมจะทำอะไรให้คุณไม่เบื่อ อันนี้เลย คุณจะไม่ผิดหวังมาเลย คุณต้องมองตามลูกศรสีส้มๆนี้ ไม่ใช่วงกลม นี่เห็นตรงนี้ไหม ผมจะกดค้างนะ ห้ามมองละ กดค้างตรงที่ผมชี้ไว้เรียบร้อย คุณเห็นไหม คำว่าคัดลอกใกล้ๆถังขยะ คัดลอก กดคัดลอกไป กดคำว่าแปะซ้ายสุด เนี่ย แปะอีกรอบก็ได้นะ หรืออยากคัดลอกอันอื่นแบบมากัดคัดลอกอันนี้ แปะ หรือตัวนี้มาแปะต่อก็ได้ เนี่ยเป็นไง คุณจะไม่ผิดหวังเลย นี่ เนี่ย และผลงานมันก็จะออกมาแบบนี้ อึด อึด ผลงานทุเรศหน่อยนะ แต่ว่าดีผมรอสต็อปโฆษณาไว้ก่อนเลย ผมปิดเน็ตช่างอะ โฆษณาไม่มา โอ้ แป๊บนึงนะเพื่อนส่งรูปภาพ สิ่งต่อไปที่ผมจะสอนก็คือ นั่น ผมจะใส่เพลงลงไป กด เอ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ลงก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ ตามมา มอง มองตาม มองตามเร็วๆ โอเค ถ้ามองแล้ว เรามาตรงที่เสียงกัน โอเค ไม่ต้องมองละ เสียงกดแล้ว กดรูปบวก ตรงนี้นะ กดคำว่าเพิ่มเสียง มา ผมสต็อปไว้รอเลย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปแค่ใส่เพลงลงไป ผมจะใส่เพลง คืออันไหนดี ใส่เพลงนี่แล้วกัน เข้าดี ถ้าเสร็จแล้ว เห็นรูปถูข้างบนนี่ กดเข้าไป แล้วก็รอให้มันหมุนเสร็จ อย่าเอาไว้ข้างล่างนี้นะ เอ้ย ได้เหรอ แต่ข้างบนนะผมว่าดีสุดแล้วแหละ มา เอาไว้ข้างบน เอาไม่นะเอาไว้ข้างบนไม่ได้
X is all you need. Just put in the code on the screen, and they'll be waiting here patiently. Wait, what is happening? Why you delete me? This is no more.
ว้าวว่าแต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาในการเลื่อนเหรอ เห็นตรงสองอันนี้ไหมที่ใกล้ตรงเนี้ย กดไป เนี่ย ถึงสุด กดอีกตรงนั้น เนี่ย เป็นไง มา
X is all you need. Just put
ถ้าคุณอยากใส่เนี่ย ใส่อะไรพวกเนี้ยคุณกดตรงนี้สิ ตรง AD เฮ้ย ไม่ใช่ AD ไม่ใช่ AD เพิ่มชอบผิดตลอดเลย คุณก็ต้องใส่แบบพวกอะไรพวกเนี้ย ดาวเสาร์ไปเพิ่มไป ใหญ่ๆไปเลย เพราะดาวเสาร์ใหญ่ๆอยู่แล้ว ว้าว วุดคันลอกเปลี่ยนไม่ใช้อันนี้ ตรงกลางตรงนี้นะ เราสามารถขยับเขาได้ ด้วยกันแบบนี้เลย แปะเหมือนเดิมเช่นเคย แล้วก็ขยับแปะมัน
X is all you need. Just put in the code on the screen, and they'll be waiting here patiently. Wait, what is happening? Why you delete me? This is no more fun.
Just let my soul โอ้เมื่อกี้เห็นมันผ่าน ซึ่งคุณห้ามไม่อยากให้ภาพนี้หายไป เออเฮ้ยยูนี่เห็นตรงนี้ไหมส้มๆนี่เอาห้ามดูมา กดตรงนี้ไว้ กดรูปบวก คุณลองใส่ยางลบดูเอ๊ะปึ๊บลบออกเป็นไง